เอาไง เอาไง
มันอันนั้นแล้วมันถึงไปรับก็ได้
แล้วใครจะมา
มันยังไม่ถึงเวลาเลิกหรอกสี่โมงบอกเขาเลิก
นั่นเองนั่นน่ะสาวตามไปเตรียมเลยนะเตรียมรถเลยนั่นน่ะ แจ็คก็บอกว่าจะไปเขาจะไปไหนยังไม่รู้เลย นั่นน่ะ ผมว่าจะโอ้ยดูหน่ะดูดูสาวดูด้วยเต็มรถเลยนะ ให้ให้กำลังใจ เขาเป็นห่วงก็เลยให้ดูหน่ะแล้วผู้ใหญ่อะไรตามเต็มเลย
แม่มาพี่จะพาไปเที่ยวอีสาน
เออ น่ะ ว่าแล้วไม่ได้โอ้มีแต่คนเป็นห่วง ตามตามแบบโอ้ตามไม่ได้บอกลุงให้ไปรับลูกว่ะ
ไม่แล้ว เอฟ ซี ก็ว่า
ก็ว่าจะไปนะจึงเลยฝากให้ย่าที่ไปรับเด็กน้อยแทน บอกโอ้ไม่ไปดีกว่าว่ะ เออ
แล้วทำไม แล้วทำไมไม่บอกเขาไม่ต้องตามล่ะ
เอาบอกอ๋อ คือป่ะ
ทำไมไม่กวักเอาผมไม่ต้องไป
ผมก็โกนบอกแล้วเขาไปแป๊บเดียว
เขาไม่ให้ไปไม่ต้องไป
เออเนาะลืมบอกไปเนาะ
เออดี ดีแล้ว
จะไปแล้วอ่ะ
เออดีแล้วที่พี่อ๋อชักมีดทัน
เออ
ขายังสั่นอยู่เลยไม่เคยขับรถร้อย
ไปถึงไหมไปถึงสภไหมพี่ไปไปถึงสภไหม ถึงแล้วก็กลับมาเลย
โอ้ผู้สื่อข่าวว่าเป็นห้างเพิง
ห้างพึ่งเลยเนาะ
เออ
ตามกลับมา
ที่ได้ท่าอย่างเลย
กลับบ้านมันนู่น
อืม
สมพอลงมาเลยอุ้ยคนว่าคนยากไม่กระดอกกระเด
เอ๊ะหลอกนักข่าวไปหมดเกลี้ยงเลยเนาะเหลือแต่ช่องก็ไม่เหลือ ตอนแรกช่องตอนแรกช่องเก้าอยู่นะผมบอกว่าตามเขาไปทั่วมันไปทันทีเลย
เลยนะเพราะว่านักข่าวเขาขวางผมไปเลยไม่ขึ้นรถ
มันงูเลยบ่จวด
เอาไว้เลยคลิปเลยเดี๋ยวจะลงให้ดูเลย ให้ไปอยู่ประมาณครึ่งนาที เอาไม่ทันเลย ครึ่งนาทีมาเขาก็ลุมแล้ว
เขาไปทันเนาะเขาไปทันเราเลยเนาะ
กล้องเขาไปส่องผมเลย
เขาไปตั้งอยู่ที่นู่นพี่
อ๋อเขาไปตั้งอยู่ที่นู่นรอแล้วเนี่ย
อยู่ที่นู่นรอเลยคนขึ้นแล้วสามพัน
อ๋อเขาไปตั้งรออยู่นู่นเลย
เออมีหลายหน่วยเขามีหลายหน่วย เขาลุงมาเนี่ยเมื่อกี้นี่เขาบอกว่ากลับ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 
อืม
เขาบอกกลับกลับ เดี๋ยวไปรอเขาบอก
อืมอืม
อันเลย
เขา
อันที่ว่าอันบูบู
เออไปตั้งทาไว้พุ่นแล้วคนขึ้นละสามพัน วันนี้เพิ่นเขินเพิ่นเอากลับกลับกลับเพิ่นว่า
เออ นี่
อัน บูม บูมกับต่อ
เป็นยังไงครับคุณเป็น
ต่อต่อ
ไหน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 มาดามเราไปไหน มาดามไปไหน
มาดามหายไปไหนแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
ผู้เสียงมาดาม
เสียงอยู่นู่น
คุณ
เป็นไรเนาะป่ะนี่
พี่เบาเบาเบา
เฮ้ยมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
ไม่เข้าบ้านเหรอ เข้าบ้าน
เข้าบ้านน้อง
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านครับผม เอา
เป็นลมก็คือค่อยนี่เป็นลม
เออเออ
เป็นแล้วเด็กน้อยเนาะ
เออ อืมอ่ะเพิ่งขึ้นนี่นะ
เกิดจากความเป็นห่วงเนาะเกิดจากความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
อืม
ก็เลยว่า
เอิ้น
ตอนแรกว่าตอนแรกว่าจะไปแล้วก็ เอฟ ซี บอกว่าลุงกำลังมาเอ้าตัดสินใจกันยังไงเนี่ยเอา
อืม
ตัดสินใจบอกมามาไม่มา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 ขึ้นขึ้นเอา
เออ
ก็บอกว่าออกมาแล้วออกยังไม่มีไปเชื่อเพราะเป็นห่วงลุงเอาไปก็ไป
อืม
แล้วป้าไปบอก
ไปก็ไม่ถึงกันเลย
มาอยู่นี่เด้โอ้ย
ไปกลับมา
อันนั้นแล้วเวลามีข่าวมีอะไรก็ไประบอก
อืม
อ้าวก็เห็นว่าไปไปแล้วก็เห็นลุงลงไงเห็นบอกว่ากลับมาแล้ว
เขา
เอา
ไม่มั่นใจป่ะ
บางคนเขาก็บอกอาจอาจจะเป็น
เป็นห่วงเป็นใยนะ
กกกลลวง
อืมใช่ใช่ใช่
เราต้องคิดได้จะอย่าไปคิดอันอัน บวกหลายเนาะลบมันเกิดว่าเป็นคนกลลวงเขาเด้
ครับครับ
ไปพันแม่นโฉโฉสางสางอยู่ที่พุ่น
เออรู้
กับบอบอ
รู้ รู้รู้หรือเปล่ายาย
รถไปนี่เป็นยังไงมั่ง
ยาย
รถปกติ
เขาเขาขึ้นหัวข้อไว้แล้วบอก มีหมายแล้วบอก คนขึ้นเขาสามพันแล้วตอนนี้
คนขึ้น
เออคนขึ้นเขาสามพันแล้วตอนนี้
จะได้สี่พันก็จะเราไปนะ
เขา เขาบอกว่ากลับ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 เขินเขินเขินหัวข้อ กลับดีกว่าเรากลับดีกว่าบอก
ใครขึ้นสามพัน
ไกลขึ้นสามพัน
ทางนู้นเหรอ
ครับทางโน้นทางโน้น
มันคนละเรื่อง
นะ
ตาม
มันคนละเรื่องไปนี่
นะ
อันนี้เราไปในแบบดี
เอา
โอ้
ของเราน่ะดี
เดี๋ยวอีกห้าบาทติดไว้
ทำไม พากันขึ้นหัวข้อแบบนั้นถ้างั้น
น้าต่อยเอาน้ำ
ก็งง เออ งงเลยเขาเขินเขาเขินหัวข้อเขากลับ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 บอก
เก็บกับพ่อ
เออ
แล้วไปวัดสายมาดามถึงไหนเมื่อกี้
แล้วโอ้ยเกิดจะฮอดสามแยก
เฮ้ย
สามแยกกวนบุญ
โว้ย
เห็นรถอันคุณพี่วิ่งมาทอมระบินเขากระบินตามมาเนี่ยคนวักเนี่ยค่ะนะ
ตาลองจิมมี่ลองจิมมี่
นี่เน้นเยียบเบียกน้ำบ่โทษ
เยี่ยมพะแล้วจนมานาพัดเอเพลอรถกระเอียงแบบนี้อ้าวกูมากับคนผิดบ่บันนี้วะ กูนั่นสิเอาชีวิตไปไว้ที่ใด
เออ
มานาเหยียบสองร้อยอ่ะ
ปาโต
มานาครับ
อ๋อ
มานาครับ
อื
ยายก็
ม
โอ้ตกลงมันจะกูหรือลุงพลวะมันขึ้นอยู่ในใจแต่ว่าเราก็ขึ้นไปดีนะ
ผมขับนะทนายบอกว่า ลุงลุงลุงไม่ต้องรีบก็ได้
อ่า
อืม
แต่ทนายลงครึ่งทางนะขอลงนะ
โอ้
เออนั่นนี่ลงครึ่งทาง
โอ้ลายขอลงครึ่ง
ทางเอาจริงๆลงครึ่งทางอยู่วัด
ทนายลงครึ่งทาง
วัดอะไรนะ
เสียงน้ำบ่
ฮะ
ทนายบ่เสียงน้ำ
ไม่ไปด้วยนะ
อันนี้ก็คือการ
อยู่วัดริมทาน
เสียง
เจ้าลองไปถามทนายดู
อืม
ขอลงครึ่งทาง
อืม
นะ
คอยคิดมานะครับ
แน่
คันเจ้าว่านะ
ก็เปล่าลุงลุง
ค่อยก็เบิ่งอยู่สงสัยเขาเป็นกอกออยู่กลกลอยู่
ยาย ยายรู้ไหมขับรถไปสภกกตูมน่ะกล้องประมาณสิบตัวน่ะส่องผมคนเดียวฟึบเปิดประตูออกมา
โอ้ย
เด่นมากเลยพี่จิมมี่
ข่าวเด็ดเลยเต็มเลยออก
หล่อ
เออ
ช่อง
ข่าวนู่นเป็นคนได้
เปิดออกมาไม่เจอลุง
เอาโอ้
เจอผม
โดยแน่นอน แน่นอน
แน่นอนมากๆนะคะลุงจิม
ไม่ธรรมดา
ไม่ไม่ได้รูปลุงพลเลย
โอ้
ธรรมดา
เขาเป็นคนโง่
เออ
อย่าหาว่าคนว่ายายหรือคนอื่นว่า เอ้ยไม่ทันเขา อันนี้แหละฮะ กูอยากหัวเป็นภาษาอังกฤษเด้
อยากหัวเป็นภาษาอังกฤษนะ
เอาแล้วถูกใจยายจำลองแล้ว
สอสอสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
เจอลุงค่ะเจอลุง
เออเป็นภาษาอังกฤษเลย
แต่ถ้ายายถ้ายายไปถึงยายจะระระงับอารมณ์ไม่ได้ เอาจริงๆยายไปเจอน่ะเห็นหมดเลย
โอ้
เห็นหมดเลยอยู่แถวนั้นน่ะ
ก็ดีแล้วที่ยายไม่ได้ไปลุงพลไม่ให้ไปด้วย
เต็มเต็มอัญะเลยนะ
เป็นมาญาเลยยายไปนี่สงสัยโอ้ย
โอ้ยคอยบอกแล้วคิดอย่างกลลวงบ่คอยคิดอยู่หลายคนนั่งคิดอยู่เนี่ย
โดย
เหรอ
อ๋อวันนี้คอยถูกเลขแล้ว
เอา
งั้น
โจ้โจ้เอาไปให้ลุงยัง
ลอตเตอรี่เลย
เอา
เอาไปให้ลุงพลบอกว่าของพ่อ
เดี๋ยวเชียร์ลอตเตอรี่เราบัด
โอ้ยเชียร์ลอตเตอรี่อะไรลุ้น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 
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่
สุดยอดวันนี้สุดยอดเลย
อืม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอลังการขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องป้าจำลองสหายลุงพล แต่แอนที่จริงข่อยก็เมื่อยอีดีได้บัวแม่นว่าเล่นละครเด้อข่อยคือเป็นความดันนะอีตาทับมาหน้ามันขับรถประสาอหยังว่าเอียงพอปานพี่จัง
เอาครับ
ตาดผมตาดพี่อยู่
ขับเร็วเนาะ
เจิดเจิดไป
เจิดฟานเครื่องบิน
อืม
จนห้องกะกากห้องเวบอยู่ยายก็ทำท่าปีบเนาะปลอบใจตัวเองกลัวช็อก อันนี้เรื่องจริงค่ะ
เลย
อากาศร้อนด้วยเดี๋ยวความดัน
อากาศร้อนโอ้
เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ก็ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ